ครับวันนี้จะมาพูดถึงโจทย์เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะครับ ก็สมมติสมมติว่า แอมมิเตอร์ A นะครับ แอมมิเตอร์ A ในวงจรตามรูปนะรูปนี้ เป็นแอมมิเตอร์ที่มีความสมบูรณ์มากนะความต้านทานภายในเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นจงหาว่า ไอ หนึ่ง ไอ สอง แล้วก็ I ตัวเนี้ย ใน ในช่วงนี้เราให้เป็น ไอ สาม เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ นะ ก่อนอื่นจะทำข้อนี้นะเราจะต้อง พิจารณากฎทางไฟฟ้าก่อนนะฮะ ก็คือกฎของเคอร์ชอฟ ซึ่ง กล่าวไว้ว่าซิกมา V มีค่าเท่ากับซิกมา ไอ อาร์ นะเพราะฉะนั้น เราจะใช้ความรู้ตรงนี้นะครับในการพิจารณา ในการหาค่า I นะครับ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม นะครับ ทีนี้การที่เราจะ ทำโจทย์ข้อนี้ได้เราจะต้องสร้าง ลูปนะครับหรือสร้างวงของกระแสไฟฟ้าในการไหล นะครับก็เดี๋ยววาดรูปแป๊บหนึ่งนะครับ รูปนี้อ่าโอเค <coughs> ตัวนี้เป็นตัวต้านทาน นี้เป็น V นะครับตัวนี้ก็ เป็นตัวต้านทาน นี่ก็เป็น V นะครับ <coughs> ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบ ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบนะครับ ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบนะโอเคต่อไปเราจะมาใส่นะครับ ใส่ตัว ต้านทานนะครับเป็นตัวเลขเลย เอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นสิบโอห์ม อันนี้เป็นสิบหกโอห์มนะครับไม่ใส่หน่วยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็น เป็นศักย์ไฟฟ้านะครับก็คือความต่างศักย์ เอาเป็นสี ม่วง ฝั่งนี้เป็นหก ฝั่งนี้เป็นสิบสองนะครับ <coughs> จากรูปนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีวงอยู่สองวงนะครับเราก็กำหนดวงขึ้นมานะครับ เราจะให้มันวิ่งไปทางไหนก็ได้หมดนะครับ ครูจะให้วิ่งจาก มาเป็นนี้เป็นเป็น I ครูจะให้เป็นนี้เป็น ไอ หนึ่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครูก็จะให้วิ่งเป็น ไอ สอง นะครับ ส่วน ไอ สาม เราค่อยไปหากันทีหลังเนาะ เราจะหาแค่ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ก่อนแล้ว ไอ สาม มันจะออกมาเอง นะครับ ทีนี้ ใน ขั้นตอนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็คืออ่ะลืมเขียนอีกอันนึง ก็คือตัวนี้แปด ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใช้กฎของ V กับ ไอ อาร์ ตัวนี้แหละมาพิจารณา <coughs> มาดูลูปแรก ลูปแรกนะครับ ลูปที่หนึ่งนะครับ ลูปที่หนึ่ง นะคือลูปนี้ ก็จากสมการนะครับ เราก็ไปดูนะครับ ดู V ก่อนนะ ถ้า ถ้า V มันมีทิศทางเดียวกันกับลูปใช่ไหม อันนี้ ลูป ลูปมันไปทางไหนทางนี้ใช่ไหมครับ V ก็ไปทางนี้ มันมีทิศทางเดียวกันมันก็จะเป็นบวก อันนี้ก็จะเป็นหก ก็คือ V ตรงนี้เนาะ แล้วก็พอ พอไล่ V มานะครับ ตัวนี้หกใช่ไหม เราไล่ไปเรื่อยๆ อ่า แปดเนี่ย แปด มันมีทิศทางไปทางไหน นะ สวนทางกับลูปใช่ไหมครับ สวนทางกับลูปมันจะเป็นลบแปด โอเคนะครับ อันนี้ก็จบแล้วใน V เพราะในลูปนี้มีแค่ แค่ V สองตัว หก กับ แปด ต่อไป ไอ อาร์ ครับ ไอ อาร์ มีตัวไหน ไอ อาร์ มีตัวเดียวคือตัวนี้ก็คือ สิบ เพราะฉะนั้น มันก็จะกลายเป็น สิบ นะครับ ไอ หนึ่ง อ่ะ จบ นี่คือสมการที่หนึ่ง ต่อไปลูปที่สอง ลูปที่สองนะครับ ลูปที่สอง ก็คือกระแสไฟฟ้าในลูปที่สองเนี่ย เราก็คิดเหมือนกันนะ คิดเหมือนเดิม นะ ก็ ดู V ก่อน ตัวนี้ สิบสอง เนี่ย ลูปไปทางไหน ไปทางนี้ แต่ สิบสอง บวกไปทางนี้ เพราะฉะนั้นตรงข้ามกันก็เป็นลบ สิบสอง ต่อไป แปด แปด เนี่ย ไปทางไหน แปด ไปทางนี้ ลูปก็ไปทางนี้ ไปทางเดียวกันเนาะ ก็เป็นบวก แปด โอเคนะครับ จบแล้ว V มีสองตัว ต่อไป I ครับ I ก็เป็นอะไรครับ สิบหก I สอง อืม โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็แทนค่านะครับ อันนี้เป็นสมการที่สอง อืม แทนค่านะครับ หก หกกับแปด ได้เท่าไหร่ครับ หกกับแปด หก หกกับแปดก็ได้ลบสอง เท่ากับ สิบ ไอ หนึ่ง นะ เพราะฉะนั้น ไอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบสองหารสิบ เท่ากับลบศูนย์จุดสอง ต่อไป ไอ สอง ได้แล้วนะ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ลบศูนย์จุดสอง ต่อไป ไอ สอง ก็จะได้เท่ากับ ลบสิบสองบวกแปดอ่ะโทษที ลบสิบสองบวกแปดเป็นสี่ สี่ ลบสี่เท่ากับสิบหก ไอ สอง งั้น ไอ สอง ก็เท่ากับ ลบสี่ส่วนสิบหก ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ไอ สอง เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์ อ่ะโอเค งั้น ไอ หนึ่ง เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสอง แอมแปร์ ไอ สอง เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์ เห็นว่า เราคำนวณแล้วเป็นเครื่องหมายลบก็แสดงว่าการกำหนดทิศของเราเนี่ยกำหนดผิดนะ เพราะฉะนั้น ทิศที่เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่า ไอ หนึ่ง เนี่ยมันต้องเท่ากับ ศูนย์จุดสอง แอมแปร์ แล้วก็ ไอ สอง มันเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปดูรูป รูปเดิมนะครับ รูปเดิมของเราก็ อ่า โอเค รูปนี้ ไอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมครับ ตัวนี้ ไอ หนึ่ง ก็แสดงว่า ไอ หนึ่ง เนี่ยที่เรากำหนดมัน มันต้องวิ่งมาทางนี้ นี่ ไอ หนึ่ง ศูนย์จุดสอง ไอ หนึ่ง เนาะ แล้วก็ ไอ สอง ก็เป็นอะไรครับ ไอ สอง ก็วิ่งมาทางไหน วิ่งมาทางนี้ ก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า เพราะฉะนั้น ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง มันจะสวนทางกันใช่ไหมครับ ก็คือ ไอ หนึ่ง มาทางนี้ ไอ สอง มาทางนี้ งั้น ไอ สาม เนี่ย ก็คือเกิดจากผลต่างของ ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง ลบกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ไอ สาม ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ไอ สาม จะเท่ากับ ก็เอาตัวที่มากกว่าตั้ง ลบด้วยตัวที่น้อยกว่า ก็ ไอ สอง ลบ ไอ หนึ่ง นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นจะเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองห้า เดี๋ยวหาพื้นที่เขียนก่อน หาพื้นที่เขียนแป๊บนึงตรงนี้แล้วกันข้างบนนะ ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ลบ ศูนย์จุดสอง ตอบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แอมแปร์ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ข้อนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการใช้ กฎของเคอร์ชอฟนะครับ อันนี้ก็ลองทวนทวนนิดนึงก่อนนะ หลักการก็มีอยู่ว่า หนึ่ง เราจะต้องเขียน อะไรครับ เขียนสูตรพื้นฐานก็คือซิกมา V เท่ากับซิกมา ไอ อาร์ นะ กฎของเคอร์ชอฟ เกี่ยวกับความต่างศักย์ นี้โจทย์ให้หาว่า I I ที่วิ่งเนี่ยมันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็ ไอ หนึ่ง ไอ สอง แล้วก็ให้หา ไอ สาม ที่อยู่ในแอมแปร์ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า เราก็สร้างลูปขึ้นมาก็คือสีอะไรครับ สี เขียวตัวนี้ ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง สร้างลูปขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็นวงจร นะ เพื่อจะหาว่ากระแสไฟฟ้า ไอ หนึ่ง ไอ สอง เป็นเท่าไหร่ เราแทนค่าแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นค่าของ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ออกมา แต่ค่าที่ได้เนี่ยมันมัน มันไม่ถูกต้องนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า มันได้เป็นติดลบใช่ไหมฮะ แสดงว่าการกำหนดทิศทางของเราเนี่ยกำหนดผิด แล้วก็ สามารถที่จะกำหนดทิศทางใหม่ได้นะครับ ก็คือตรงข้ามนั่นเอง จากที่เรากำหนดให้มันวิ่งไปทางไหน ทิศทางจริงมันก็จะอยู่ตรงข้าม นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการวิเคราะห์โจทย์ พื้นฐานนะครับ โอเค ก็หวังว่าเราจะทำโจทย์ข้อนี้กัน ได้เนาะ